สุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิตา
เงียบไปไหนแล้ว
ปทาคิเนปทาคิเนทิกตวานาลพันตัตเท
หายไปไหนแล้ว
ปทาคิเนชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร
ผมก็ไม่ใช่พ่อค้า
อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง อาคาปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมุโหตโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินากตวานลพันตัเทปทากิเน
โอ้ยได้แต่หลังยายแฮนนี่นะเนาะส่งไปทั่วโลกเบิ่ง แม่นหยังแดงๆทั้งหลังเลยก็ละว่าเลย
ตอนนี้ก็เสร็จพิธีเบิกเนตรกับเบิก
ยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน
หัตถ์ ของ นาเทพแล้วนะครับ
เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเก สีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมุโหตโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมัง
โอ้เปิดเนตรบ่ เปิดเนตรพระเวสสุวรรณเนาะโอ้แม่นแล้ว
ปทากินังปทากินังมโนกัมมัง
ขึ้นออกแล้ว
ปณิทิเตปทากินาปทากินานิลพันตัตเท ปทากิเน
ครับตอนนี้ก็เป็นการพิธี นะครับบวงสรวง เปิดเนตรนะครับพระเวสสุวรรณนะครับ ตอนนี้ นะครับ พิธีทางพราหมณ์แล้วก็พิธีพุทธนะครับ ก็ทำพร้อมๆกันนะครับตอนนี้ก็จะเป็น นะครับพิธีทางพราหมณ์นะครับตอนนี้ พราหมณ์กับพุทธนี่เราจะแยกกันไม่ออกนะครับจะไป คู่กันนะครับ
พันแปดสองพันสองพันห้าสามพัน สามพันเต็มที่
ตอนนี้ก็เป็นการเบิกเนตรของ
แซ่บอยู่บ่
พระเวสสุวรรณนะครับเป็นที่เรียบร้อย
ครับลำดับนี้ก็จะเป็นในส่วนของ พิธี อ่านโองการพิธีบวงสรวงเบิกเนตรนะครับ เบิกภูมิบ้านเปิดบารมีเมือง อัญเชิญญาณหลวงปู่เวสสุวัณโณสถิตณสถานที่นี้บ่อแก้วนครวัง ลำดับนี้เรียนเชิญท่านเจ้าภาพพร้อมทีมงานนะครับ จะได้จุดในส่วนของเทียนพิธีเทียนเปิดบารมี และก็เทียนบูชาที่เป็นเทียนใหญ่สีเหลืองสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับ มาด้วยกันเลยก็ได้นะครับลูกๆหลานๆที่ในส่วนของท่านเจ้าภาพนะครับ
ลืมบอง
ลืมบอง
เอาไปแขก
เคยเข้าไปบ้าน
เคยเข้าไปขายที่นาลุงพล
เมื่อก่อนแต่เขายังไม่ ไอ้นั่นที่เขามาเข้ามาใหม่ๆนะ
ก็จะต่ออัน
ครับ เป็นเป็นตอนนี้จุดในส่วนของเทียนเล่มใหญ่นะครับ ครับมีอยู่หกหกเล่มนะครับสีเหลืองสองเล่มสีขาวสองเล่มแล้วก็ สีแดงหนึ่งเล่มนะครับ เป็นเทียนชัยเทียนเปิดบารมีเทียนบูชานะครับ
เอาเลยครับกินเลย
แต่ข้อสอบต่อๆกันก็ได้นะครับในส่วนของ ญาติธรรมที่เป็นเจ้าภาพสร้างองค์ปู่เวสสุวัณโณในครั้งนี้นะครับ
องค์ปู่เวสสุวัณโณ ชื่อแล้วนะ พ่อเฟิร์ส
อืม
องค์ปู่เวสสุวัณโณ
โอ้
ชื่อของท่าน
นะครับ
สำหรับเทียน
องค์ปู่เวสสุวัณโณนะ
ราศีนะครับเทียนเทียนเล่มรองลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ ลูกหลานชยานเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ประกาศประจำพันธ์ เชิญลูกหลานชยานมาจุด ในส่วนของการเป็นตัวแทน ในพิธีในครั้งนี้นะครับ
เหรียญหนึ่ง ออกรายการโทรทัศน์ จริงๆ
นี่เป็นลูกหลานมันบ่เนี่ย
กำยานที่ อยู่บนประลัมพิธีนะครับที่บน บนจาน จานเซรามิกหรือเปล่า เขาเอื้นเซรามิกบอกเลยว่า จานเซรามิกนะครับจุดได้นะครับจุดได้เลยครับเป็นการบูชาเทพไทยเทวา
เป็นวัดไง มันก็เป็นพิธีเบิกเนตร
องค์ปู่
ปู่ เทพ
ท่านผู้ใหญ่วานิช
พระเวสสุวรรณ
ยังอยู่ในพื้นที่หรือเปล่าครับ ขอบารมีท่านลั่นคล้องหน่อยครับ ว่าที่กำนันคนต่อไป
ไอ้ว่าที่กำนันอ่ะ
โอ้มาเร็วจังขนาดเลยมันจะได้เป็นกำนันนะ ท่านประจำอยู่ตรงนั้นเลยท่านครับ ฮะ ครับในส่วนของการ จุดเทียนบารมีเทียน เทียนชัยก็ ขอเป็นเจ้าภาพอีกท่านหนึ่งนะครับ
ดูอาหารครับแต่ละคนครับ เอฟ ซี
จะไปไม่กินไอศกรีมฟรีบ่
ทำไมลุงจิมไม่กินไอศครีมฟรี
คืออยู่แบบนี้
ไปใช้ต่อบัดนี้
อันนี้เพิ่นสิเป็นอย่างเป็นดาราบ่
ไปไหนต่อทีนี้
อ่ะ เอฟ ซี ขอถ่ายรูป
เพราะว่าไม่ได้ไปเอาแว่นมาจากพระพรอะไรเปรียบเทียบอะไรไม่ได้ถ้าเกิดว่าก็เลยว่าแล้วไป เออนั่นแหละ ไม่นั่นหนูก็กลับพร้อมพี่ ก็
มีน้ำแจกด้วย
ในส่วนของสัญญาณมีอยู่สองสองจานนะครับ
น้ำน้ำน้ำ
เกิดบนอะไร
มาจุ่มไทยมาเนาะเจ้าเกินมาจุ่มมา
มุตะเอง
ในส่วนของ
เอ้า นอกจากนอกจากน้ำยังมีขนมจีนอีก โอ้แอนไม่ได้ไม่ได้กินอีกแล้ว
ต้องไปเอาแว่นไปอะไรด้วย
เป็นไร เข้าหมดสภาพ
กำลังเริ่มไปฉีดอะไรนะ เรื่องของเสื่อมแม่เรื่องของหมดสภาพ
บ้านอย่างก็ดังๆเนี่ยเป็นอย่างล่ะ บ้านอย่างนะคือเสียงดังแท้ ตำบักหุ่ง ใช้น้ำอีกจักหน่อยนะยวกยวกจักหน่อยนะ อ่ะ ที่ท่านใดที่สนใจจะให้ครับชาวบ้านนะไปทำข้าวปุ้นเนาะบ้านไหนก็ บ้านบ้านหมู่สิบเอ็ดมีเบอร์โทรบ่นี่ เบอร์โทรมีบ่ครับ บ่ใส่
สามแยกเขา
ใช้บ้านนี้บ่ใส่โทรศัพท์อาจารย์บ่ฮอดบ่ ขอเบอร์โทรเพิ่นก็มาให้เบอร์โทรอ่ะ เอา
เอาแต่นมจีนเลยค่ะเอาแต่นมจีนเลย
จำเบอร์โทรเจ้าของบ่ได้
จะไปยำนมจีนค่ะ
โอ้ย เพื่ออยากให้ไปล่ำให้จังไหนสะ
อืม อืม
ติดต่อผู้ใดล่ะ
ประธานกลุ่ม
เอาเบอร์นั่ง
หกเจ็ดสามสามศูนย์แปดแปด
โอเคเลยหันแล้วเพื่อ เอฟ ซี เพื่อจะให้ล่ำเนาะนั่งกระไดเนาะ เออนั่งเนาะนั่งซื้ออย่างเนาะ เนี่ย
มันมาเอามันหาย
นั่งจอย
ลุงหวางตาค้างเลยตาหวาง <laughs> ลุงหวางมาถึงนี่ตาค้างเลย
เจอคนสวยเจอคนสวย
ค้างค้างเลยเพราะเจอคนสวยสั่นเลย
นี่เป็นอาหารนะครับ
โอ้ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ เดินทางแล้ว เอฟ ซี
อันนี้ก็เป็นอาหารนะครับ หิวก็แวะมานะครับตอนนี้ยังไม่หมดนะครับ ก็จะมีผักนึ่ง
อันนี้ผักบุ้ง
ได้กัน
แล้วก็จะเป็นขนมจีนนะครับ น้ำยา น้ำเอียงเนาะน้ำปลาทูบ่ครับหรือน้ำไก่โอ้น้ำปลานิลอย่างดีซะด้วยนะครับ
โอ้เรามีกระหล่ำแล้วนี่
นะครับ
เอ๊ะ
เขาไปนอกไปได้ป่ะเนี่ยตามได้ป่ะ เข้าดิ
เออห้ากว่ากลับแม่
เอา
เช็คเช็ค
นี่ไงรถพันมาทางนี้
โอมอิสลาเมโอมอิสลาเมโอมอิสลาเมเทวบัญชา
อ้าวกล้องข้างระบาด
ข้าพเจ้า อาจารย์ทักษิณพลังบุญ ได้รับมอบหมายให้เป็นพราหมณ์พิธี ในการทำพิธีบวงสรวง เบิกภูมิบ้าน เปิดบารมีเมือง เบิกเนตร และอัญเชิญญาณปู่ท้าวเวสสุวรรณโนสถิตณสถานที่แห่งนี้
อ้าวใครมากับรถ
เพื่อมีความเชื่อแต่โบราณมาว่า
น้องใบบัวโอ้น้องใบบุญ
บวงสรวง คือการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในลักษณะการอัญเชิญ
โอ้ยเพิ่นสิเลี้ยวมาอยู่
เอาเอาไอ้ขนมจีนเปล่า
เพื่อให้เกิดสิริมงคลกับตนเอง
ไปแล้ว
ไปทำไอ้
เลี้ยวมาเลี้ยวมานี่แหละ
กิจการงานต่างๆ
เอ้า
หรือเป็นการขอ
อันนี้ของใคร
อันนั้นของเกิด
อนุญาต
ของเออของเอ
ก่อนจะเริ่มทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด
คอยว่าละทายลำบ่ได้ทายสำเนาะมื้อนี้
เป็นการแสดงเจตนาอันบริสุทธิ์ เชื่อว่าการบวงสรวง
ป้าแกมักขนมจีนเลย
จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง
เออ
เออ
บังเกิดความเป็นสิริมงคล
อืม
การงานราบรื่น กิจการเจริญรุ่งเรืองปราศจากปัญหา
อ่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ
และอุปสรรคทั้งปวง
ทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะขอบคุณชาวบ้านนะครับที่นำ
ในลำดับนี้ ข้าพเจ้า จะขอเล่าถึงประวัติ
นะ น้ำนะฮะนำขนมจีนนะฮะนำไอศครีมมาเลี้ยงด้วยนะครับผม
ขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโน ให้ทุกท่าน ได้ฟังดังนี้ ท่าน